สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมค่ะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานสาขาที่ สาม ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตรถครอบครัวนะคะ เจ็ด ที่นั่งนะคะ ให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะ วันนี้มีเจ้าตัว Isuzu mu-X หนึ่งจุดเก้า ตัว Ultimate นะคะ ลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวมุกคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวโฉมตัวท็อปนะคะ ที่สำคัญคันนี้ไมล์อยู่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจอยากได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ สมรรถนะในการใช้งานที่ดีนะคะ แถมได้ตัวท็อปปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะคะ เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ลูกค้าโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มิ้นพามาดูเจ้าตัว mu-X คันนี้นะคะ ใครที่ กำลังกำลังเปรียบเทียบนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถครอบครัวนะคะที่ ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใช้งานในเมืองหรือนอกเมืองนะคะ ลูกค้าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เป็นรถที่เป็นเครื่องยนต์ขนาดกลางๆ หนึ่งจุดเก้า นะคะ มาพร้อมกับแรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะ คันนี้ขับในเมืองก็ดีนะคะ ขับออกไกลๆนะคะ ก็นุ่มนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่ใช่สายลุยหรือสายออฟโรดมากนักนะคะ แต่ว่าเน้นใช้เป็นรถครอบครัวนะคะ เลือก mu-X นะคะลูกค้า คันนี้นะเป็นตัว ที่เขาเรียกได้ว่าเป็นเหมือนตัว minor change นะคะ เพราะฉะนั้นไฟหน้าเนี่ยเปลี่ยนโฉมมาเรียบร้อยนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ดีไซน์เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจังด้านหน้านะคะที่เป็นสี สีเทาด้านๆนะคะ ลูกค้าในส่วนตรงนี้นะ จะออกเหมือนเป็นเทาด้านๆนะคะ ตัดกับตัวโลโก้ที่เป็นโครเมียมนะคะของตัว Isuzu นะคะ แล้วก็ในส่วนของ กระจังด้านหน้าตรงกลางนะคะ จะเป็นเหมือนลายเงินๆนะคะ ลูกค้าเพิ่มลูกเล่นให้กับเจ้าตัว mu-X คันนี้มากๆนะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็นดีไซน์ที่ดีไซน์ใหม่นะคะ สปอร์ตสวยหรูนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ เซ็นเซอร์หน้า สอง หลัง สี่ นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ บอดี้โครงสร้างของตัวรถนะคะ ลูกค้าเดิมแท้โรงงาน ไม่มีรอยบุบรอยขูดหรือว่ารอยกับสีกอไม้มาแน่นอนนะคะ คันนี้เดี๋ยวเรามีการตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจนะคะว่าออกรถที่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้ามีใบเซอร์การันตีให้ลูกค้าทุกคันเลยนะคะ การันตีว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ มีหน่วยงานข้างนอกมาตรวจสอบให้นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะล้อแม็กมากับตัวรถนะคะ แม็กได้เป็นเหมือนลายใบพัดลายดอกไม้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยางนะคะได้เป็นยางปี ยี่สิบสี่ ด้วยยางปีใหม่แล้วนะคะ บอดี้โครงสร้างของตัวรถคือสวยเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ รอส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ ซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ วันนี้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ ส องจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูในส่วนของภายในของเจ้าตัว mu-X คันนี้นะ ตัวนี้นะลูกค้าเนื่องจากว่าเป็นตัวโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัว Minor Change นะคะ ภายในสวยเลยนะคะ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ เดินด้ายตะเข็บด้วยสีน้ำเงินอ่าด้วยสีเงินนะคะลูกค้าขอโทษทีนะคะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ประตูด้านข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรอยเม็ดอาร์ตนะคะ หรือว่าในส่วนของโครงสร้างนะคะ รอยน็อตระหว่างระหว่างตัวเชื่อมรถนะคะ อยู่ในสภาพที่ดีมากที่ไม่มีรอยคันน็อตหรือว่ารอยโป๊สีมานี่ภายในสวยแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าตัวจริงเนี่ยคือมิ้นอยากให้เห็นตัวจริงมากนะคะ คือสีมันจะเป็นสีแบบสีน้ำตาลเข้มเดินด้ายตะเข็บด้วยสีเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นเบาะที่มากับชุดแต่งของคูแม็กนะคะ ที่มากับตัวรถนะคะ ตัวที่แต่งมากับโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถควบคุมระบบ Cruise Control นะคะ หรือว่าควบคุมเสียงได้นะคะ หน้าจอเป็นแบบสัมผัสกล้องถอยหลังมีให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ลูกค้าสามารถดูแมพดูเส้นทางได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์มันแบบออโต้มาพร้อมกับ auto brake hold ให้ด้วยนะคะคันนี้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรับได้ แปด ทิศทางนะคะ สามารถปรับได้ แปด ทิศทาง แล้วก็ในส่วนของอ่าฝั่งห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะโล่งโปร่งสบายแบบนี้นะคะ คันนี้สปาเบาะให้เรียบร้อยนะคะลูกค้า เก็บงานให้เรียบร้อยและเบาะรอขายนะคะ รอส่งมอบให้กับคุณลูกค้านั่นเอง นี่ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะ สิบสอง โวลต์ด้วยกันนะคะ ด้านหลังซ้ายขวานะคะ ก็จะมาพร้อมกับลำโพงให้ ตัวนี้มีแอร์แบ็กมาให้เจ็ดใบนะคะ มาดูในส่วนท้ายของตัวรถนะคะ ลูกค้า สมด้านท้ายของตัวรถนะคะ บอดี้รถคืออ่าอยู่ในรถที่เรียกได้ว่าเป็นรถอ่า D segment นะคะ หรือว่าเป็นรถเก๋งอ่ารถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านหลังของตัวรถนะคะมาพร้อมกับไฟ Full แอล อี ดี ให้เรียบร้อยเซ็นเซอร์หลัง มีมาให้ด้วยกัน สี่ จุดเลยนะคะ กล้องถอยหลัง แล้วก็ล้อยางอะไหล่นะคะ มีมาให้อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกเป็นเหมือนไฟถอยเป็นสปอตไลท์นะคะลูกค้า เปิดระบบท้ายด้วยไฟฟ้านะคะคันนี้นะ เปิดท้ายให้ด้วยไฟฟ้า นี่ ระบบตัวรถสวยนะคะสวยเลยนี่โครงสร้างของตัวรถนะคะเดี๋ยวพาชมในส่วนของโครงสร้างของด้านหลังของตัวรถนะคะ รอยน็อตนะคะ รอยเม็ดอาร์ตด้านบนรอยเชื่อมต่อนะคะ ลูกค้าอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลยนะคะ นี่มาพร้อมกับด้านหลังนะคะ ไฟเฟยอยู่ในสภาพที่สวยงามนะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้าก็จะเป็นในส่วนของอ่ามินปรับความชัดนิดนึงนี่ระบบไฟนะคะ ด้านหลังมีที่ แขวนของหรือว่าที่ยึดให้นะคะ ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับเบาะที่สามารถที่จะพับได้เรียบนะคะ นี่ดู ห้องผู้โดยสารที่โล่งโปร่งสบายนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นในส่วนที่ใส่ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินมาให้นะคะลูกค้าเดี๋ยวมิ้นพาไปชมในส่วนของฝั่ง ห้องผู้โดยสารนะคะ ฝั่งผู้ขับขี่กันบ้างนะคะ ให้ดูในส่วนของ คอนโซลหน้านะคะพวงมาลัยนะคะของตัวรถนะ นี่คันนี้นะคะกุญแจก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ มีสองดอกด้วยกันนะคะ ด้านข้างนะคะของตัวรถนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นระบบออโต้ให้นะคะ ในส่วนของภายในนี่ ระบบ safety ความปลอดภัยมีให้หมดเลยนะคะ ป้องกันการลื่นไถลป้องกันการออกนอกเลนมีให้นะคะ ตัวนี้นี่พวงมาลัย multifunction เบาะด้านหน้านะคะ ลูกค้าเป็นแบบสัมผัสอ่าเบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ อ่ะ ดูในส่วนของเลขไมล์ตัวนี้นะคะ น้อยมากนะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ในอ่าเขาเรียกได้ว่า คันนี้นะใครที่ อยากได้รถที่ ใช้งานได้ยาวๆนะคะ แล้วก็ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ไม่กินน้ำมันมากเกินไปเนี่ยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลนะลูกค้าขับขี่ในเมืองดีนอกเมืองดีนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นสาวกของ mu-X เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัว mu-X นี่คือขับนุ่มนะคะ แล้วก็ภายใน สวยนะคะ ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยอ่ะใครสนใจคันนี้นะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สนใจทิ้งรายละเอียดหรือโทรมาหามินได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มินลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ